สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนสุขุทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งวิธีปลูกหญ้าแพงโกล่า ปลูกจังใดเฮ็ดจังใดก็คอยติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ สำหรับผู้ที่สิปลูกหญ้าแพงโกล่าเด้อครับเด้อ เขาก็ไถพี่น้องไถแล้วเขาก็สูบน้ำใส่ ถ้ามันบ่เพียง ถ้าพื้นที่เขาบ่เพียงเด้อพี่น้องเด้อเขาก็ปรับซะก่อน ให้เขาปรับซะก่อนพี่น้อง ถ้าเขาบ่ปรับนะเวลาเขาให้น้ำนะมันสิเปลืองน้ำพี่น้องน้ำมันสิบ่ถึง ถ้าเขาปรับนี่ให้มันเพียงนะเวลาเฮาให้น้ำนะ มันก็สิให้ง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เขาต้องปรับที่เฮาให้มันราบๆจักหน่อย บ่แม่นว่าอันเอียงๆก็ไปอัน เฮ็ดโลดเด้บ่แม่นเด้อพี่น้อง ก็เอียงก็ให้เอียงนิดนึงพี่น้องให้ก็ให้เอียงทางที่สูบน้ำ ให้เฮาคิดว่าเฮาสิสูบน้ำฝั่งใด ก็เฮาให้เฮาอยู่ฝั่งนั้นมันสูงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้เอียงมากๆก็ แต่ว่าสูบแล้วให้น้ำมันไหลทั่วถึงไหลผ่านไปเลยก็ เพราะว่าหญ้าแพงโกล่ามันก็บ่แม่นว่าต้องการมักน้ำหลายดอกพี่น้อง มันสิมักน้ำแค่เปียกๆก็พอพี่น้องมันบ่ได้มักน้ำท่วมขังเด้ เฮาก็เฮ็ดให้มัน เพียงๆสามารถสูบน้ำได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาเฮ็ดเพียงแล้วเฮาก็ปั้นพี่น้องปั้นให้เป็นเทือก เป็นเทือกแล้วเขาจังอันนั้นจังค่อยเอาท่อนพันธุ์มาหว่านพี่น้อง ตอนนี้เฮาปรับซะก่อน ปรับให้มันได้ที่แล้วก็ปั้นเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาปรับแล้วพี่น้อง ปรับแล้วแล้วเฮาก็ กะว่ามันเสมอกันแล้วก็สูบน้ำใส่พี่น้อง สูบน้ำใส่แล้วตีเทือกเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เป็นการตีเทือกพี่น้อง ปลูกหญ้าอัน แพงโกล่าเนี่ยมันก็มีสองวิธีการปลูก อันนี้คือปลูกตมพี่น้อง อันเฮาปลูกตมเฮาต้องตีเทือก ตีเทือกให้เป็นตม ก็บ่ต้องใส่น้ำหลายดอกพี่น้อง ใส่น้ำเพราะมันเป็นตมนี่ละ อันน้ำเฮาว่าหลายก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้คันเฮาอึดน้ำใส่เพราะเป็นตมเพราะมันตีได้นี่ แต่ว่าข้อสำคัญมันเฮาต้อง ปรับให้เรียบเด้อพี่น้อง ปรับให้มันเรียบๆเพราะว่ามันจังบ่เปลืองน้ำให้รถไถเพิ่นยู่ให้ตัวใดมันบ่เสมอมันก็สิยู่แต่งให้เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดมีขี้งัวก็เอาใส่พร้อมแฮ่งดีเด้อพี่น้อง ขี้งัวใส่ไปเลย มันจังอันงามดนหันขี้งัวหันใส่แต่ปุ๋ยเคมีหลายมันงามบ่ดน เฮาปั้นให้มันนั่น เป็นเลนคักๆแล้วเฮาจังเอาท่อนพันธุ์มาโรยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเฮาก็เป็นขั้นตอนการปั้นอยู่ อันนี้ปลูกแบบน้ำพี่น้อง คันปลูกแบบผงแบบแห้งนั่นก็ ไถแล้วแล้วปั้นแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านแล้วก็ปั้นทับแล้วก็สูบน้ำใส่ อันนั้นก็เกิดบ่ค่อยดีพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกแบบตมนี่เกิดดีเด้อพี่น้องเด้อปลูกแบบตมนี่ แต่ว่าก็เล่นตมแหน่จักหน่อย มันได้เล่นตม มันปลูกแห้งก็บ่เปื้อน มันปลูกตมก็คือจังซี่แหล้วพี่น้องนี่ ต้องลงไปลุยเด้ เดี๋ยวเอาท่อนพันธุ์ลงไปหว่านไปลุยแล้วก็ ไปจังสิมีไม้กระดาษมารีดอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อ ค่อยติดตามรับชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นปั้นแล้วก็จะไปมาหว่านแล้วนี่ เพิ่นปั้นมันตีเทือกแล้วเรียบร้อยก็สิไปเอาท่อนพันธุ์มาหว่านให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เพิ่นตีเทือกก่อน พี่น้องยังค่อยติดตามรับชม ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อว่าเฮาจะเอาไปปลูกเฮาเบิ่งแนวทางเบิ่งวิธีการปลูกแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดตามมันก็ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่มี แนวทางบ่มีแนวทางมาเบิ่งเป็นแนวทางไว้เอาไปเฮ็ดนั่น มันสิเฮ็ดยากมันสิบ่ค่อยเข้าใจถ้าเฮาเบิ่งแล้วโอ้เฮ็ดจังซี่ก็ได้ตัวมันสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งเอาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อหันเวลาหันผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยากปลูกหญ้าแพงโกล่า อันนี้คือปลูกตมพี่น้องปลูกแบบตม ปลูกแบบต้นตมนี่ สิเกิดดีพี่น้อง ท่อนพันธุ์มันไร่หนึ่งนี่ใส่300โลก็พอพี่น้อง ใส่300โลพอดีเลยต่อไร่อันนี้ก็สิประมาณไร่ละพี่น้อง เพิ่นก็สิใส่ท่อนพันธุ์300โลก็สิบ่เกิน2ล้อพี่น้องเพิ่นก็สิมาหว่านให้ทั่วแล้วเพิ่นก็สิเอาไม้กระดานมารีดอีกเทื่อนึงก็ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอาท่อนพันธุ์มาหว่านเบิ่งจากเฮาไถปั้นเรียบร้อยแล้วเฮาก็หว่านเด้อพี่น้องเด้อท่อนพันธุ์มาหว่าน แต่ว่ามื้อหว่านผัดบ่ว่างพี่น้องบ่ได้เจอกัน มันคนละมื้อกันผู้อัน มาหว่านเพิ่นก็มาหว่านหัดมื้ออัน ผมหัดบ่ว่างบ่ได้มาถ่าย แต่ว่าก็สิมาถ่ายตอนเพิ่นหว่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็สิเข้าใจอยู่ดอกวิธีปลูกก็ได้ เฮาหว่านไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเอาท่อนพันธุ์มาหว่านแช่น้ำไว้โลด มื้อนั้นมันน้ำมันยังหลายอยู่แต่ว่าอัน มื้อนี้มันก็มีน้ำบ่มีไปแล้วบาดนี้ มันมาคนละมื้อ หลังจากเขาไถแล้วปั้นแล้วเรียบร้อยก็ท่อนพันธุ์มาหว่านให้มันทั่วคือจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ หว่านไว้จังซี่ล่ะนี่ ฮะ ยังว่ามื้อนั้นลืมยังว่า ยังบ่แลมาเลยลืมเอาโอ้ยว่าบ่ได้มาหาตัวว่า
สั่งไว้เวลาไหนเวลาข้าวว่าซั่น
ลืมเว้ย แต่แม่ตกดินคือพ่อบาดมึงตายบาดนี่ว่า มาไล่แหงตัวบาดนี่ ว่านถิ่มไว้โลดพี่น้องมันสิเกิดมันเองดอกให้มีน้ำพอจีเจียนี่พี่น้อง อย่าให้
บอกเขาหมอบมันนำ
หันเฮาว่านแล้วเฮาหันให้มันลงมาแจบก็เอาไม้นั่นแก่ หาแป้นก็ได้พี่น้องเอาเสือกผูกแล้วก็ย่างลูบให้มันจมน้ำ
นาบ
นาบลงใส่ตมไว้คือจังซี่พี่น้อง ซ้ำนี่ละ จังซี่ละว่านจังซี่ละ เดี๋ยวมันเกิดของมันเองดอก
แตกคอ
แต่ว่าอย่าให้น้ำมันแห้งเด้อพี่น้องเด้อให้มันพอจีเจียนี่ มันสิเกิดดี ให้อยากให้มีน้ำไว้พอจีเจียนี่แต่ว่าอย่าให้หลาย หันหลายบ่อยากเกิดได้พี่น้องนี่เห็นบ่มีจีเจียจังซี่มันสิยกข้อพะวอพะแว่ขึ้นโลดนี่ ยกข้อขึ้น มันบ่ได้ปลูกยากดอกปลูกอันยาเพ่งโกลานี่ ขอสำคัญมันน่ะคือให้เฮาปรับที ปรับให้มันราบๆเพราะว่าหยังเวลาเฮาให้น้ำน่ะมันจังเสมอมันจังบ่เปลืองน้ำหันแบบเฮ็ดอันบ่ราบนั่นให้น้ำน่ะมองนึงว่าเพียงแอวพุ่นมองนึงว่าเพียงหัวเข่า แล้วมองบ่มีจ้อยนั่น บ่ได้พี่น้องมันให้ยากน้ำยาก ไล่ให้มันเสมอเห็นบ่เพิ่นไล่นี่ ไล่มันเสมอแล้วก็ท่อนพันวานเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกง่ายๆบ่หาแต่ปลูกยากดอกปลูกหญ้าเพียงโกลานี่ ปลูกยามใดก็ได้บ่ได้เลือกฤดูขอหาเฮามีน้ำ ปลูกมันมีสองวิธีปลูกปลูกผงก็ได้แต่ว่าปลูกผงมันบ่ค่อยเกิดพี่น้อง สู่อันปลูกอันน้ำบ่ได้หันปลูกน้ำนี่เกิดดีเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกจังซี่ล่ะ บ่ได้ยากดอกวิธีปลูก ปลูกง่ายๆแล้วก็ให้น้ำไว้พอจิเจียพอซ้ำนึงนี่ มีแหน่บ่มีแหน่ให้มันบ่ได้เปลืองน้ำดอกหลังจากปลูกแล้ว ได้10มื้อ15มื้อ20มื้อมันก็เกิดมาจากคอแล้วพี่น้องค่อยแตกออกตาออก หนาปึ๊ดละบาดนี้ ไร่หนึ่งนี่เลี้ยงวัวได้4-5ตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นสิปลูกอยู่นี่ก็ประมาณบ่ฮอดไร่ดอก3งานกว่าๆนี่ล่ะเกือบไร่พุ่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัว3ตัวพี่น้อง ปลูกง่ายๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจัง มาพ้อกันใหม่ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ